รักโดนพรากจากหัวใจ แสนสุดอาลัยใจเฝ้าทวิน คิดถึงแก้มนวลที่เคยได้กลิ่น หอมหวนยวนใจ ยังจำได้เสมอ ให้หวนครวญหา พร่ำเพ้ออาวรณ์ถึงเธอ ทุกครั้งที่ยังหายใจ ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
พระลักษณวงศ์ ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ชีวาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนทัน ทำไมเคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
ถูกบาปบังตาไฟราคาบังใจ เคยมั่นสัญญารักชั่วฟ้าดินสลาย ต้องผิดวาจา น้องลักษณวงศ์
ทุกคนเป็นยังไงบ้าง บัวตูมเพิ่งรู้ข่าวว่าองค์เหนือหัวกับพระธิดาทรงถูกจับตัวไปหรือเจ้าคะ
ก็ใช่น่ะสิ ฉันก็เกือบถูกจับตัวไปเหมือนกัน
แล้วบัวบานล่ะ
บัวบานก็ถูกจับตัวไปเจ้าค่ะ
ท่านอมาตย์ราชิต ในนี้มันเกิดอะไรขึ้น ก็ในเมื่อองค์เหนือหัวทรงพระปรีชาสามารถในการสู้รบมากไม่ใช่เหรอ
นั่นสิ แล้วทำไมถึงได้จับไปแค่สองคน ทำไมไม่จับพวกเจ้าไปด้วย พวกเจ้าดูแลลูกเรายังไง ทำไมถึงได้ปล่อยให้เป็นแบบนี้ แล้วต่อไปเราจะอยู่ยังไง
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้พระเจ้าค่ะ
ยี่สุน หนีไปลูก
ไปไหมคะพระธิดา
ยี่สุน อย่าทำอะไรลูกสาวเรานะ
ทิ้งอาวุธซะ
ไม่มีทาง
ไม่ทิ้งใช่ไหม ฆ่านางซะ
อย่านะ อย่าทำอะไรลูกสาวเรานะ
เอ๊ะ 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 ลูกสาวเจ้า สวยดีนี่ ข้าเปลี่ยนใจแล้ว ข้าไม่เอาเมืองนี้แล้วก็ได้ แต่ข้าขอลูกสาวเจ้ามาเป็นเมียข้า
ไม่มีทาง เขาไม่มีวันยอม
เป็นหินซะเถอะ
องค์เหนือหัว
นำตัวมันไป ไป
เลว มันเลวมาก ป่านนี้ลูกเราจะเป็นยังไง จะอยู่ยังไงมันจะทำอะไรลูกเราหรือยังเราใจจะขาด เสด็จพี่ เสด็จพี่ทรงสิ้นพระชนม์ไปแล้วใช่ไหมเพคะ ถ้า ถ้าเสด็จพี่ ทรงกลายเป็นหิน โธ่
ยังพระเจ้าค่ะ พระองค์แค่กลายเป็นหินเพียงชั่วคราวเท่านั้น สามารถกลับกลายเป็นคนได้พระเจ้าค่ะ
แล้วเจ้ารู้ได้ยังไง
เราเคยสู้กับปีศาจงู เพื่อนเราก็เคยกลายเป็นหิน
อย่ามาทำตัวรู้ดีอวดอ้างไปหน่อยเลย ชาวบ้านธรรมดาอย่างเจ้าน่ะเหรอจะสู้กับปีศาจงู หากสู้กันจริงก็คงตาย และก็คงไม่มีปากมาให้นางโมโอ้อวดอยู่แบบนี้หรอก
ใช่ อย่างหมอเนี่ยนะถ้าสู้จริงตายตั้งแต่สบตากับเจ้าปีศาจแล้วก็มั้งขอรับ
แต่ชายผู้นี้คือคนเดียวในหมู่บ้านที่จะอาสาต่อสู้กับปีศาจงูนะขอรับ ถึงแม้ถ้าสู้ไม่ได้ แต่อย่างน้อยเราก็ควรให้เกียรติ และไม่สมควรดูถูกเขานะขอรับ ขอเดชะพระอาญามิพ้นเกล้าข้าพุทธเจ้าออกประกาศตามพระกระแสรับสั่งของพระมเหสีแล้วชายผู้นี้คือคนเดียวที่จะออกไปชิงตัวพระธิดากลับมาให้พวกเราพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจ้าต่อสู้เป็นเหรอ
พระมเหสีเพคะ ชายผู้นี้เป็นผู้ที่สบตากับพระธิดา นี่ที่คิดอาสาเพราะถ้าคิดว่าสำเร็จจะได้ดองกับพระธิดาใช่ไหม อย่าไปหลงกลมันนะเพคะ
จริงเหรอ คนนี้เองเหรอ
เพคะ
พระมเหสีเพคะ แต่ตอนนี้เราไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วนะเพคะ สิ่งเดียวที่เราต้องคิดในตอนนี้ คือทำยังไงก็ได้ให้พระธิดากับองค์เหนือหัวเสด็จกลับมานะเพคะ
จริงสิเราไม่มีทางเลือกแล้ว เจ้าต่อสู้ได้จริงๆใช่ไหม เจ้า
ลักษณวงศ์พระเจ้าค่ะ จะสู้ไม่ได้หรือสู้ได้ทรงรอดูเถอะนะพระเจ้าค่ะ แต่หม่อมฉันสัญญา ว่าจะไม่ทำให้พระมเหสีผิดหวังแน่ๆพระเจ้าค่ะ
โอ้ยตรงนั้นมันช้ำอยู่
โอ้โห
แล้วจะไปนวดซ้ำมันทำไม
ขออภัยขอรับ ว่าแต่ ท่านคิดอะไรอยู่ขอรับ
คิดอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอ ตอนแรกข้าเองก็นึกเสียใจนะที่องค์เหนือหัวทรงกลายเป็นหินไปแบบนั้น แต่พอข้าลองมาตรองคิดดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เมืองยุบลก็เหลือพระมเหสีเพียงพระองค์เดียว นับจากนี้ต่อไปใครจะกลายเป็นใหญ่ที่สุดของที่นี่
เออใครขอรับ
อืม ก็ข้านี่ไง ข้านี่แหละที่จะใหญ่ที่สุดในเมืองยุบลข้าจะเป็นผู้ครอบครองควบคุมเมืองยุบลแต่เพียงผู้เดียว
เออแล้วถ้าลักษณะวงศ์มันสู้ได้ล่ะขอรับ
เป็นไปไม่ได้ ข้าเองก็นึกสงสัยอยู่เหมือนกันว่าไอ้ลักษณะวงผู้ชายอวดดีคนนี้มันเป็นใคร ทำไมมันถึงได้ปฏิเสธทหารที่จะไปร่วมรบกับมัน คิดจะออกไปสู้คนเดียวตามลำพังอย่างนั้นเหรอ ไม่ มันจะต้องมีแผนอะไรอยู่สักอย่าง
ไม่ต้องกลัวหรอกขอรับ ไม่มีใครมีแผนเยอะเท่าท่านอำมาตย์ราชิตอีกแล้วขอรับคนอื่นนะชิดซ้ายชิดขวาไปเลยขอรับ
<laughs> พอได้แล้ว นวดไป
ตรงนี้ใช่ไหมขอรับ
ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดผิดคิดใหม่ได้นะ ถอนตัวตอนนี้ยังทัน เอ็งทำแบบเนี้ยทำทำไมวะ เหมือนกับเอ็งอะพาตัวไปตาย เอ็งอย่าทำแบบนี้เลยนะ ข้าน่ะกลัวผี ถ้าเอ็งตายอะเอ็งจะกลับมาหาข้าไหมวะ เฮ้ย ฟังข้าอยู่ไหมเนี่ย อย่าไปเลย จริงๆอะข้าก็เป็นห่วงเอ็งนะ
ยาย ยายไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกนะ ฉันสู้ได้จริงๆจ้ะ
เอ็งจะเอาแรงที่ไหนไปสู้กับมัน
แรงนี้ไงยาย
ตายแล้ว
พี่ม้า
พี่หมอมาแล้วจ้า
ฮะ มา มา มาผี มาผี
อ้าวยายพูดดีๆใส่หล่อขนาดนี้เป็นผีได้ไง
ยาย ยายไม่ต้องกลัวพวกเราหรอกจ้ะ
โอ๊ย
ฉันก็เป็นฉันคนเดิมนี่แหละ
สรุปสรุป เอ็งเป็นพระโอรสจริงๆไม่จริงนังใช่ไหมวะ
ยาย
โอ๊ย
ฉันบอกยายหลายรอบแล้วนะจ๊ะ
โอ๊ย โอ๊ยข้าจะเป็นล โอ๊ยตายแล้ว
ฉันไปช่วยพระธิดาก่อนนะจ๊ะยาย พี่ม้า เรารีบไปกันเถอะ ต้องหาถ้ำมันอีกไม่รู้จะเจอเมื่อไหร่
จดให้ตามคำขอขึ้นมาเลย ไปก่อนนะยาย
ไปดีมาดีนะ พระคุ้มครอง สู้ๆนะไอ้หนม
ไป
ผู้มารผู้มารช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย
ไม่นะ องค์เหนือหัวเหรอ ไม่จริง
กลับมาแล้วเหรอ อาหารเยอะดีนี่
นางยักษ์ นอนกินบ้านกินเมือง ไม่ช่วยอะไรยังจะมาแย่งอีก
แล้วจะทำไม ข้าไม่ได้กินบ้านกินเมืองอย่างเดียว ข้ากินเจ้าได้ด้วย
อย่า อย่าทำอะไรเรานะอย่า
เอ๊ะ แล้วนั่นใคร กลิ่นหญิงผู้สูงศักดิ์ พระธิดาเหรอ เนื้อน่าจะหวานสินะ
ไปไป อย่ามายุ่ง นี่ไม่ใช่อาหารของเจ้า นี่มันว่าที่เมียข้า ใช่ไหมจ๊ะที่รัก น้อย ทหารจับตัวมัน เลือดออกเลย เฮ้ย
ข้าจะเลือกกินใครก่อนดีนะ คนนี้มา มานี่
มานี่นะ
ไปยังไงบ้างน้องลักษณวงศ์มีวี่แววไหม
เหมือนมันจะย้ายถ้ำนะพี่ม้า มันไปอยู่ที่ไหนกันนะ
เรากลับกันไหมน้องลักษณวงศ์พี่มาเหนื่อยเหนื่อยแล้วอีกอย่างนะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยสักนิด
เกี่ยวสิพี่ม้า เกี่ยวมากเลยแหละ เพราะคนที่ทำให้ปีศาจงูออกอาละวาดนะก็คือเราเอง เพราะฉะนั้นนะเราต้องรับผิดชอบ เราจะจบเรื่องทุกอย่างด้วยตัวเราเอง
ถ้าอย่างนั้นก็จัดไป
พี่ม้า เราว่าเราเจอเป้าหมายแล้วแหละ
อ่าเตือนเตือนเตือนหมดเวลาพักผ่อนได้เวลาทำงานแล้ว เอาคนนี้แล้วกัน ไป สดชื่น <laughs> อุ้ย <laughs> ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ พี่ไม่ทำอะไรน้องหรอก <laughs> อุ้ย ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ พี่ไม่ทำอะไรน้องหรอก <laughs> มามะ เรามาเข้าเรือนหอกันดีกว่า เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมจ๊ะ <laughs> โอ้ย
ลักษณวงศ์
ลืม
เอะอะโวยวายอะไรกันน่ารำคาญ
ทำไมล่ะน้องลักษณวงศ์
เรายังไม่อยากเปิดเผยตัวตน
ลักษณวงศ์
ไอ้ลักษณะวงศ์ เพื่อนเก่าของข้า ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้เจอกันอีก ตามหาตั้งนานอยู่ดีๆก็วิ่งเข้าถ้ำเสือซะงั้น ยิงกระสุนนัดเดียว ได้ทั้งเมียได้ทั้งลักษณะวงศ์ โคตรละคุ้มเลยว่ะ
เมื่อไหร่จะเลิกจับคนมาฆ่าสักที หลายคนที่ตายไปก็เพราะเจ้า ไม่สมควรได้รับการให้อภัย
ข้าก็ไม่ได้ขอให้เจ้าให้อภัยข้าสักหน่อย ก็นะ ข้าต้องจับมาเพิ่มพลังเพื่อสู้กับเจ้าไง ตายซะเถอะ เอาพลังข้าคืนมา
ถ้าสู้ในนี้ต้องมีคนโดนลูกหลงแน่ พี่มะ
คิดจะหนีเหรอ ทหาร ตามมันไป เฮ้ย เฮ้ย จะทำร้ายทหารข้า
ครั้งนี้เราจะไม่ยอมปล่อยเจ้าอีกต่อไป
ถ้าคิดว่าได้ ก็ลองดู
เข้ามาเลยพวกงูแกงกัง นี่นะ ไอ้เชิบไอ้ช้าไปน้อง นี่นะ หลับไปซะ ป้าบเขาให้รู้จักระเบิดตู้ขลอนไหมนี่นะ
พี่ม้าเหาะ
ได้เลย
เตรียมตัวรับแรงกระแทก